เมื่อชายคนหนึ่งที่เคยปักใจเชื่อว่าเวทมนต์ไม่มีอยู่จริง จนกระทั่งเขาได้พลัดหลงเข้าไปเจอกับวิทยาลัยเวทมนต์ลึกลับที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางเมือง และถูกเชิญให้ไปร่วมทดสอบเพื่อเข้าเรียนในวิทยาลัยแห่งนั้น เรื่องราวต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เชิญไปรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง The Magicians หลังจากที่เวทมนต์ทั่วทั้งโลกไม่สามารถใช้งานได้แล้ว คณบดีฟ็อกจึงสั่งให้นักเรียนทุกคนไปรวมตัวกันในห้องแลบก่อน เพราะที่นั่นจะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าฉุกเฉินที่ใช้สร้างม่านป้องกันสำรองขึ้นมาได้ และในขณะเดียวกันทางฝั่งของมาโก้ที่ตอนนี้กำลังพูดคุยอยู่กับทูตของเทพพยดา เขาก็บอกว่าเทพพยดาสามารถซ่อมแซมบ่อน้ำให้ได้ แต่ต้องแลกกับรัชทายาทของปราสาทไวสไปซึ่งก็คือลูกของมหาราชาเอลเลียตที่กำลังจะเกิดมาในอนาคตอันใกล้นี้ เพื่อที่พวกเขาจะได้เอาไปเลี้ยงให้กลายเป็นเทพยดาคนใหม่ พอมาโก้ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจกับข้อต่อรองนี้ เพราะไม่เห็นด้วยที่ต้องใช้เด็กเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน พร้อมกับด่าทูตคนนั้นไปว่าพืชล้มลุกชนิดหนึ่ง แต่ในระหว่างนั้นลูกน้องที่ชื่อเลฟก็รีบเข้ามาคุยกับมาโก้ทันที บอกว่าถ้าทำแบบนี้ทูตของเทพยดาจะไม่ทำข้อตกลงกับท่านอีกแล้ว เนื่องจากพวกเขามีกฎว่าห้ามเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขข้อต่อรองใดๆทั้งนั้น ทำให้มาโก้ก็เลยต้องไปคุยกับเฟนก่อน ว่าถ้าหากมีโอกาสทำให้บ่อน้ำกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เธอจะยอมสูญเสียบางอย่างเพื่อเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนหรือเปล่า ซึ่งเฟนก็ตอบตกลงไปทันที ว่าเธอจะยอมทำแม้ต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เพราะเธอไม่อยากให้เอลเลียตต้องตายจากการต่อสู้ในครั้งนี้ส่วนทางฝั่งของเอลเลียตหลังจากที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ เขาก็หนีอิตลี่ขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ ซึ่งอิตลี่ที่ตามมาเจอก็คิดจะโค่นต้นไม้ต้นนั้นลงมา แต่ทว่าในระหว่างที่เขากำลังพักเนื่องจากความเหนื่อยล้า ทั้งสองก็เลยได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง เพื่อจะสั่งเสียกันก่อนที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตาย และก็ทำให้เอลเลียตได้รู้ว่าที่จริงแล้วราชาอิตลี่ก็เป็นสายเดียวกันเหมือนกับเขา เพราะราชาอิตลี่เองก็อยากจะมีผัว แต่ที่ต้องยอมแต่งงานกับผู้หญิงเพียงเพราะมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของเบลคบิลส์ จูเลียได้แอบพาเควนตินหนีออกมากันสองคน แล้วพาเขาไปยังเขตป้องกันเพื่อจะให้เควนตินจัดการกับเลนาร์ด เนื่องจากตอนนี้เขามีนิฟฟินที่เป็นแหล่งพลังงานมหาศาลอยู่ในตัว ดังนั้นถ้าหากเควนตินปล่อยนิฟฟินออกมา มันก็อาจจะพอมีทางสู้กับเลนาร์ดได้อยู่บ้าง ซึ่งในระหว่างนั้นเลนาร์ดมันก็ได้ตามมาเจอกับทั้งสองคน จูเลียจึงรีบผลักเควนตินออกไปจากเขตป้องกันทันที แล้วบอกให้เควนตินรีบปล่อยนิฟฟินออกมาจากตัวของเขา เพราะไม่อย่างนั้นทุกคนในเบลคบิลก็จะต้องตายกันหมด แต่ว่าเควนตินก็ยังไม่อยากปล่อยนิฟฟินออกไป ซึ่งพอเลนาร์ดเห็นแบบนั้นก็เลยจับตัวเควนตินเอาไว้เพื่อจะเล่นแก้เบื่อไปก่อน ทันใดนั้นเพนนีกับเคดี้ก็พากันตามมาถึง แล้วเพนนีก็คิดจะใช้กายทิพย์พาเควนตินหนีกลับเข้าไป แต่ว่าเขาก็ถูกเลนาร์ดหยุดเวลาเอาไว้ได้ทัน ทำให้เพนนีตกเป็นเหยื่อของเลนาร์ดไปด้วยอีกคน ทันใดนั้นจู่ๆจอนก็ตามออกมาหาทุกคน แล้วบอกเลนาร์ดว่าอย่าทำร้ายพวกเควนติน จากนั้นเขาก็ยอมไปกับเลนาร์ดแต่โดยดี ทำให้พลังกึ่งคนกึ่งเทพที่อยู่ในตัวของจอนตอนนี้มันได้ตกไปอยู่ในมือของเลนาร์ดซะแล้ว และในขณะเดียวกันนี้ที่บ่อน้ำทิพย์หลังจากที่มาโก้ยอมตกลงทำข้อเสนอกับเทพพยดา ต่อจากนั้นเหล่าเทพพยดาจึงทำการแก้ไขบ่อน้ำทิพย์ให้ตามที่ตกลงกันไว้ ทำให้ตอนนี้บ่อน้ำจึงกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วและในระหว่างนี้เองทางฝั่งของเอลเลียตที่ได้แต่นั่งรอว่าอิตลี่จะโค่นต้นไม้เสร็จตอนไหนทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าดอกไม้ในป่ามันเริ่มเปล่งแสงออกมาจึงรู้ว่าตอนนี้เวทมนต์กลับมาใช้งานได้แล้วเอลเลียตจึงรีบไล่คาถาใส่ดาบแล้วลงไปหาอิตลี่ข้างล่างเพื่อจะจบการประลองนี้ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของจูเลียจู่ๆเธอก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องบางอย่างและไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปตั้งแต่ตอนไหนซึ่งพอพยายามจะร่ายเวทมนต์เพื่อเปิดประตูออกไปแต่ว่าเธอก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ออกมาได้เลยทันใดนั้นเคดี้ก็เปิดหน้าต่างมาหาบอกว่าจูเลียกำลังอยู่ในห้องไร้เวทมนต์ซึ่งเธอเป็นคนทำให้หลับและพามาขังไว้ที่นี่เองเพราะเห็นว่าจูเลียไม่ใช่คนเดิมที่เธอเคยรู้จักอีกแล้วโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่จูเลียได้ทำเอาไว้กับเควนตินเมื่อก่อนหน้านี้จนเกือบจะทำให้เควนตินถูกเลนาร์ดฆ่าตายดังนั้นเคดี้จึงจะขังจูเลียเอาไว้ในนี้จนกว่าเธอจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้งส่วนทางฝั่งของเอลเลียตหลังจากที่การประลองได้จบลงแล้วเขาก็กลับไปหาทุกคนที่ปราสาทอย่างปลอดภัยแต่ทันใดนั้นจู่ๆราชาอิตลี่ก็โผล่เข้ามาที่ปราสาทด้วยเนื่องจากทั้งสองได้ทำข้อตกลงว่าจะแต่งงานกันเพื่อเป็นการผนึกกำลังระหว่างฟิโลลี่กับลอเลียเพราะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีแถมไม่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตายอีกแล้วภาพก็ตัดมาที่เควนตินหลังจากที่ได้คิดทบทวนดูดีๆแล้วเขาก็ตัดสินใจทุบกล่องผนึกนิฟฟินทิ้งแล้วปลดปล่อยให้อลิสออกมาจากร่างกายของเขาเพราะไม่อยากที่จะขังเธอเอาไว้แบบนี้อีกซึ่งพอนิฟฟินอลิสได้หลุดออกมาจากตัวของเควนตินแล้วเธอก็หนีจากไปใช้ชีวิตตามแบบที่อยากจะทำทันทีส่วนทางฝั่งของคณบดีฟอกเขาได้นึกย้อนไปถึงลูปอื่นๆที่จูเลียเคยเป็นนักเรียนของเบรกบิลส์และเวทมนต์ต่างๆที่เธอได้ทำเอาไว้มันมหัศจรรย์มากจนไม่อาจจะมีใครมาเทียบฝีมือของเธอได้ต่อจากนั้นคณบดีฟอกจึงเข้าไปหาจูเลียที่ถูกขังอยู่ในคุกแล้วตัดสินใจปล่อยตัวเธอออกไปเพราะเขาเคยรู้จักกับจูเลียมาทั้งหมดสามสิบเก้าลูปและเชื่อว่าเธอจะต้องหาวิธีทำให้ตัวเองกลับมาเป็นจูเลียคนเดิมได้แน่ส่วนทางฝั่งของเพนนี่กับเคดี้ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะพากันไปหาวิธีจัดการกับเลนาแต่ว่าจู่ๆทั้งคู่ก็โผล่ไปยังห้องสมุดในเนเธอร์แลนด์ทันใดนั้นเซลดาก็เข้ามาหาบอกว่าตอนนี้การสมัครงานของเพนนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วและสามารถเริ่มทำงานที่นี่ได้เลยตัดภาพมาที่ปราสาทไวสไปเอลเลียตได้เข้าไปหาเบเยอร์ที่คุกใต้ดินเพื่อจะขอคำปรึกษาเพราะหลังจากที่เขาสามารถแก้ปัญหาสงครามระหว่างลอเลียได้แถมตอนนี้บ่อน้ำก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้วแต่ทำไมชาวฟิโลลี่กลับไม่ได้รู้สึกรักเขาขึ้นมาเลยซึ่งเบเยอร์ก็แนะนำให้เอลเลียตลองจัดพิธีแต่งงานแบบสาธารณะดูเพราะบางทีมันอาจจะทำให้ผู้คนต่างพากันสนใจแล้วเริ่มหันมาให้ความเคารพต่อเอลเลียตมากขึ้นเหมือนกับเขาในตอนนี้ที่เปลี่ยนใจเลิกเป็นศัตรูกับเอลเลียตแล้วต่อจากนั้นเอลเลียตก็เลยส่งให้เควนตินไปหาจอร์จที่โลกเพื่อจะชวนให้จอร์จไปเป็นพ่อครัวในงานแต่งของเขา เนื่องจากเอลเลียตนั้นต้องการให้จอร์จแอบปรุงยาเสน่ห์แล้วใส่ลงไปในอาหารให้แขกในงานกินเพื่อจะทำให้ประชาชนที่กินเข้าไปหลงเสน่ห์เขาขึ้นมาและในระหว่างที่เควนตินกำลังพูดคุยกับจอร์จอยู่นั้นจอร์จก็ได้เอาอาหารที่ปรุงยาบางอย่างมาให้ลองกินเพราะเขาเห็นว่าช่วงนี้สภาพจิตใจของเควนตินดูไม่ค่อยดีนักซึ่งยานี้มันจะช่วยทำให้เควนตินได้เข้าไปยังอีกโลกหนึ่งที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและเมื่อเควนตินได้กินยาของจอร์จเข้าไปแล้วพอรู้สึกตัวอีกทีก็พบกับจูเลียในสมัยเด็กที่มายืนอยู่ตรงหน้าจูเลียในวัยเด็กบอกว่าเธอคือจิตแท้ของตัวเธอเองที่ตอนนี้กำลังหลงทางอยู่และไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนจูเลียในวัยเด็กจึงขอร้องให้เควนตินช่วยออกตามหาเธอทีก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วภาพก็ตัดมาที่เคดี้ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในห้องสมุดเนเธอร์แลนด์เธอก็เข้าไปหาพนักงานคนหนึ่งแล้วขอให้เขาช่วยหาหนังสือที่สอนเกี่ยวกับการปราบเทพให้ทีซึ่งพนักงานคนนั้นก็บอกว่าได้แล้วเขาก็เขียนข้อมูลที่เคดี้ต้องการลงในกระดาษจากนั้นก็นำไปใส่เครื่องบางอย่างเพื่อค้นหาว่ามีหนังสือเล่มนั้นหรือเปล่าแต่ทันใดนั้นข้อความมันก็ถูกส่งกลับมาที่เดิมเนื่องจากห้องสมุดแห่งนี้ไม่มีหนังสือที่เคดี้ต้องการอยู่ส่วนทางฝั่งของเควนตินหลังจากที่ได้ไปเจอกับจิตแท้ของจูเลียมาเขาก็ตัดสินใจไปหาจูเลียที่บ้านทันทีแล้วเล่าเรื่องเกี่ยวกับจิตแท้ของเธอให้จูเลียได้ฟังซึ่งตอนนี้จิตแท้กำลังอยากให้ออกตามหาแต่ไม่รู้ว่าสถานที่ที่เธออยู่นั้นมันคือที่ไหนต่อจากนั้นทั้งสองก็เลยพากันกลับไปที่เบลคบิลส์แล้วช่วยกันหาข้อมูลเกี่ยวกับจิตแท้ว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนถ้าหากว่าถูกดึงออกจากร่างกายและในระหว่างที่เควนตินกับจูเลียกำลังปรึกษากันอยู่นั้นจู่ๆท็อดก็เข้ามาหาทั้งสองแล้วบอกว่าเขาเพิ่งจะได้ยินคณบดีฟ็อกพูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันประมาณว่าฟ็อกได้เคยไปรู้จักกับคนคนหนึ่งที่เขามักจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของจิตแท้ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นเควนตินกับจูเลียก็เลยเข้าไปคุยกับคณบดีฟ็อกเพื่อจะถามเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ท็อดเล่าให้ฟังคณบดีฟ็อกจึงบอกว่ามีอยู่คนหนึ่งและพ่อเควนตินเองก็เคยรู้จักกับคนนั้นเหมือนกันเพราะคนที่ว่ามานี้ก็คืออลิสนั่นเองเนื่องจากฟ็อกนั้นมีความสามารถคือจดจำ loop ทั้งหมดที่เคยผ่านมาได้และอลิสที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตแท้ก็คืออลิสจาก loop ที่ ยี่สิบสาม เพราะเธอเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากการฆ่าล้างของ The Beast จึงทำให้อลิสคนนั้นกลายเป็นคนที่เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับชีวิตหลังความตายเพราะเธอนั้นเสียใจมากที่ต้องสูญเสียเพื่อนทุกคนไป ตัดภาพมาที่เพนนีกับเคดี้ทั้งสองคนได้พากันไปยังบริษัทแห่งหนึ่งเพื่อจะตามทวงหนังสือจากผู้หญิงที่ชื่อแฮเรียตเพราะเธอได้ยืมมันมาจากห้องสมุดเนเธอร์แลนด์และไม่ได้คืนตามกำหนดซึ่งพอแฮเรียตออกมาเจอกับทั้งสองคนก็บอกให้ตามเธอเข้าไปข้างในก่อนแล้วแนะนำให้รู้จักกับบริษัทของเธอที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับสื่อความบันเทิงบนเว็บไซต์สำหรับจอมเวทจากนั้นแฮเรียตก็เอาหนังสือเล่มที่เธอยืมไปคืนให้กับเพนนีพร้อมกับบอกทิ้งท้ายให้เคดี้ฟังว่าไม่มีความรู้แบบไหนที่ห้องสมุดเนเธอร์แลนด์แห่งนั้นจะไม่มีซึ่งทุกคนสามารถหาได้ทุกอย่างจากที่นั่น ส่วนทางฝั่งของปราสาทไวท์สไปจอร์จได้เข้าไปรายงานให้กับเอเลียสทราบว่าในระหว่างที่เขากำลังทำอาหารอยู่ในห้องครัวและกำลังทดสอบยาเสน่ห์ให้เอเลียสอยู่นั้นเขาได้เผลอไปวางยาใส่คนล้างจานคนหนึ่งเข้าและทำให้พบกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ในอาหารซึ่งพอเอเลียสได้หยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาดูก็พบกับข้อความที่เขียนไว้ว่าในวันอภิเษกสมรสของราชาประตูทางตะวันตกจะไม่มีทหารคุมอยู่ให้นำของขวัญไปที่นั่นซึ่งพอได้อ่านดูแล้วเอเลียสกับมาโก้ก็คิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของฟูไฟเตอร์แน่ที่กำลังคิดจะวางแผนแอบลอบสังหารพวกเขาทำให้เอเลียสรู้สึกผิดหวังที่อุตส่าห์ยอมไว้ใจเบเยอร์และไม่ประหารเขาตั้งแต่แรกมาโก้ก็เลยวางแผนแกล้งตกเป็นเหยื่อของมันต่อไปโดยการจะใส่กระดาษกลับเข้าไปไว้ที่เดิมเพื่อให้คนล้างจานได้นำกลับไปยังฐานทัพของพวกมันแล้วมาโก้ก็แอบร่ายคาถาแกะรอยเอาไว้ในกระดาษแผ่นนั้นด้วยจะได้รู้ว่าตอนนี้ฐานทัพของพวกมันตั้งอยู่ตรงไหนต่อจากนั้นพอพวกมันได้นำกระดาษกลับไปยังฐานทัพตามแผนแล้วพวกมาโก้ที่คอยดูอยู่จึงคิดจะให้จอร์จแอบปลอมตัวไปที่นั่นเพื่อวางยาเสน่ห์ให้พวกมันหันมาเป็นมิตรกับเอลเลียสแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของเพนนีพอได้กลับมาถึงห้องสมุดแล้วเขาก็เอาหนังสือที่ไปทวงมาได้คืนให้กับพนักงานแล้วพนักงานคนนั้นก็ทำการปั๊มบางอย่างลงในหนังสือจนเกิดควันลอยขึ้นมาเข้าจมูกของเขาแต่ทว่าจู่ๆท่าทีของพนักงานก็ดูแปลกไปแล้วเขาก็เดินตรงไปที่ประตูบานหนึ่งพร้อมกับมีอาการตัวสั่นเพนนีจึงตามเข้าไปหาเพื่อถามว่าเป็นอะไรไปแต่ทันใดนั้นเขาก็หันกลับมายิงเวทมนต์ใส่เพนนีแล้วบอกว่าเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้พนักงานคนนั้นจึงพยายามควบคุมตัวเองไปกดปุ่ม Emergency จนทำให้ตัวของเขานั้นเกิดระเบิดขึ้นแล้วเสียชีวิตไปทันที